สิ่งรีไซเคิลรอบๆตัวเราในสวีเดน ในบ้านนอกสวีเดนสิ รังไข่นะคะ แพ็กเกจไข่แบบนี้ ไปให้เด็ก แล้วก็กระดาษทิชชู่ แกนกระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะ ก็เก็บสะสมไว้ให้เด็กเหมือนกัน แล้วก็ลังเบียร์แบบนี้ เอามาจากร้านขายเหล้า เอามาใช้แบบนี้ ไม่ก็เอามาใช้พักเบอร์รี่เวลาที่เขาชื้นๆ แล้วก็ถังแบบนี้ ถังสีขาวแบบนี้ จะมีหลายขนาดมากๆเลย ซึ่งเอามาทำอะไร เอามาใส่ทรายเพื่อไปโรยถนนหน้าบ้านตัวเอง เวลาลื่นๆหิมะลื่นๆ หรือว่าไปใส่เบอร์รี่แบบนี้ หรือว่าไปใส่เบอร์รี่มาจากป่า หรือว่าไว้ดองแอปเปิ้ล เพราะว่าเขาจะมีโหลแก้วด้วยเนาะ หรือว่าจะเป็นถุงแบบนี้ ถุงแบบนี้ก็คือแบบไว้บริจาคออนไลน์ก็ได้ หรือว่าไว้ขายของออนไลน์ก็ได้ ซึ่งมาจากบริษัทเซลปี้นะคะ หรือว่าจะแบบนี้ไปซื้อของมือสองมานะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านโลปิสเยอะมาก หรือพวกการแยกขยะในบ้าน ก็จะมีกระดาษแล้วก็พลาสติก แล้วก็จะมีอันนี้เป็นอาหารนะคะ เศษอาหารก็คือเป็นการแยกขยะในบ้าน